ยังไม่สาวรัฐมนตรีแป้ง ผบ.ตร.ชี้ยังไม่ลงลึกนักการเมืองเอี่ยวผับศูนย์เหรียญ ยังไม่สาวรัฐมนตรีแป้ง ผบ.ตร.ชี้ยังไม่ลงลึกนักการเมืองเอี่ยวผับศูนย์เหรียญ บิ๊กเด่นแจงดำเนินการเรื่องผับศูนย์เหรียญตามหลักฐานยันถ้าทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายเผยยังไม่ลงลึกปมอดีตนักการเมืองเกี่ยวข้องด้านนายกสั่งเน้นปราบอาวุธปืนยาเสพติด 7 พฤศจิกายนเวลา 11:50 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีผับศูนย์เหรียญที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคแก่พรรคพลังประชารัฐจำนวน3 ล้านบาทว่า ทำงานไปตามหลักฐานส่วนเรื่องเครือข่ายถ้าทำผิดกฎหมายก็ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลส่วนเรื่องที่นายกประชุมวันนี้ได้ให้ระงับเรื่องอาวุธปืนและยาเสพติดเป็นหลักส่วนเรื่องต่างๆตอนนี้ก็เน้นในทุกมิติสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งแก๊งอาชญากรแก๊งยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติรวมถึงทุกประเด็นที่เกี่ยวข้อง เมื่อถามว่ากรณีดังกล่าวมีอดีตนักการเมืองเกี่ยวข้องหรือไม่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่ายังไม่ได้ลงลึกในเรื่องดังกล่าวขอเวลาตรวจสอบก่อนเมื่อถามถึงการจัดระเบียบไม่ให้ธุรกิจสีเทาเกี่ยวโยงกับการเมืองพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าตอนนี้อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงเกิดจากอาวุธปืนหรือยาเสพติดซึ่งนายกได้สั่งการชัดเจนว่าให้ทุกหน่วยงานไปปราบปรามซึ่งพรุ่งนี้ทางตำรวจจะมีการแถลงข่าวเรื่องของการระดมกวาดล้างอาวุธปืนและยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้นปกติหรือตรวจค้นจับทางออนไลน์ หรือการตรวจจับทางออนไลน์ซึ่งจะมีการแถลงมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาล สำนักข่าววิหคนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์ พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ